สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirada Kang ก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาอธิบายประสบการณ์การเตรียมตัวที่จะไปเกาหลียังไงบ้างนะคะ ของปุ๊กเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเกาหลีเขาปรับกฎระเบียบการเข้าประเทศใหม่นะคะ ก็เลยประหยัดตังค์ไปได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะที่จะเตรียม เดี๋ยวจะเรียงลำดับให้เลยนะ 1 2 3 4 เอาปากกากระดาษมาจดเลยนะคะ มาอันดับแรกนะคะที่ควรจะเตรียมเลยนะคือ 1 วัคซีนพาสปอร์ตนั่นเองค่ะ ตอนแรกอะเข้าใจว่าวัคซีนพาสปอร์ตอะสามารถขอทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ไม่เกิน 3 วัน แต่ทีนี้พอเราลองขอไป เราจองตั๋วเครื่องบินแล้ว แล้วพอลองขอไปปุ๊บ อ้าว มันเกิน 3 วัน มันกลายเป็นว่าเราจะได้รับวัคซีนพาสปอร์ตอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหลังจากวันที่เราจะต้องบินแล้ว เราจะทำยังไง ทีนี้ก็เลยดูเป็นการ walk in นะคะ walk in ทีนี้มันมี 2 ที่ ก็คือ 1 ที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ กับที่ 2 กองโรคติดต่อ กองโรคติดต่ออยู่ที่ถนนสาทรค่ะ ติดกับโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์มีที่จอดรถอะไรสะดวกสบาย หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีสุรศักดิ์ก็ได้นะคะ ก็สามารถไปรับได้แต่ต้องจองคิวในหมอพร้อมก่อน ก็คือจองวันที่เราสามารถ walk in ไปรับได้ ก็พอไปถึงนะคะ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอ้าวเขามีการให้ walk in ขอวัคซีนพาสปอร์ตได้แบบด่วน แบบด่วนนี่คือแบบอีก 7 วันเราจะบินหรืออีกไม่กี่วันเราจะบินอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราต้องมี 1 ตั๋วเครื่องบินยืนยันว่าเราจะบินด่วนจริงๆนะคะ เขาก็จะอนุโลมให้นะคะ เสียค่าเล่มประมาณ 50 บาท อันดับที่ 2 ค่ะ ระหว่างนั้นเราก็เตรียม KETA ด้วยนะคะ KETA อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากจริงๆ แต่มี trick เล็กๆนะคะ ในการลง KETA ก็คือแนะนำว่าให้ลงในคอมพิวเตอร์นะคะ
Okay.
จะง่ายกว่าลงทางโทรศัพท์ แล้วก็รูปที่เขาให้ไปถ่ายอะค่ะ เป็นที่เป็น background สีขาวอะอันนี้ปุ๊กอะไปร้านถ่ายรูปเลย แล้วก็ให้ช่างอะถ่ายรูปให้ แล้วก็ส่งไฟล์เข้าไลน์ให้นะคะ แล้วเราก็เอาไฟล์นั้นมาเซฟในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นธีรดา Picture อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชื่อเรา คือให้มันดูเป็นทางการนิดนึง อย่างเช่นพาสปอร์ตก็จะเป็นธีรดาพาสปอร์ต ธีรดา Picture อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธีรดา Photo อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ ให้มันดูเป็นทางการนิดนึง แล้วก็พอลงในคอมอ่ะ มันจะค่อนข้างอัปโหลดเอกสารง่าย แล้วก็แปลงไฟล์ง่ายอะไรง่ายกว่าลงทางโทรศัพท์เยอะค่ะ แล้วโอกาสผ่านมันก็จะเยอะกว่า เพราะว่ามันเป็นทางการอะเออมากกว่าโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์เหมือนมันจะมีปุ่มเซลฟี่อะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็อันดับที่ 3 ค่ะ ก็คือตรวจโควิด แต่ตอนที่ปุ๊กไปอ่ะเหมือนเขายกเลิกการตรวจ PCR ไปแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแค่ ATK ทีนี้ ATK อ่ะ เราไม่แน่ใจว่าที่อื่นๆอ่ะผลมันเขาจะรองรับไหมโอเคไหมนะคะเพื่อความปลอดภัยปุ๊กก็เลยไปตรวจที่สุวรรณภูมิเลยนะคะ มีอยู่ที่ประตู 3 แล้วก็ประตู 8 นะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นของโรงพยาบาลสมิติเวชก็ค่าตั๋วประมาณ 550 บาทค่ะ รอผล 1 ชั่วโมง วันนั้น flight ที่ปุ๊กไปนะคะเป็นของเอเชียนาค่ะ flight ประมาณตี 1ซึ่งจะต้องไปถึงตรงนั้นนะประมาณ 5 ทุ่ม แต่คนเยอะมากนะคะ ตอนที่ไปส่งสามี
ไปสักปีหนึ่งนะ
เราก็มีประสบการณ์แล้วว่าโหคนมันเยอะมากจริงๆนะอะไรเงี้ย เพราะว่าการตรวจเอกสารเนี่ยมันค่อนข้างนานนะคะ ก็เลยไปเลยค่ะ ไปถึงที่สนามบินประมาณ2 ทุ่มนะคะ แล้วก็ลงไปชั้นใต้ลงไปชั้น 1 แล้วก็ไปตรวจ ATK ก่อนนะคะ รอผล 1 ชั่วโมง พอได้ผลปุ๊บ เราก็ขึ้นมาข้างบนเลย แล้วที่ช็อกคือ เคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเลยจ้า คนรอต่อคิวกันแน่นเนืองมาก ทีนี้ด้วยความที่เราชะล่าใจเนาะ คิดว่า Q code อ่ะอันดับ 4 นะคะ เป็น Q code คิดว่า Q code อ่ะมันสามารถกรอกตอนที่เราถึงเกาหลีได้ ปรากฏไม่ได้จ้ะ ground staff ไม่ให้ขึ้นนะคะ ก็คือต้องยืนกรอกกันตรงนั้นเลย ก็เสียเวลาไปอีกเกือบชั่วโมงนะคะ เพราะต้องกรอก 3 คน ก็แนะนำค่ะว่าพอได้ผลปุ๊บระหว่างรอเนี่ยให้กรอกไปเลยนะคะ Q code เพราะว่าตอนที่เขาเช็คอินอ่ะเขาจะดู 1 วัคซีนพาสปอร์ต KETA Q code นะคะ ทีนี้ก็ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ เตรียมให้ดีแล้วก็บินได้เลยในเรื่องของ
ก็มาใน
KETA นะคะ ก็แนะนำว่าให้กรอกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่างดีที่สุด แล้วก็ให้กรอกความจริงนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของพี่มิชไว้นะคะ พี่มิชนี่คือแนะนำดีมากนะคะ ปุ๊กทำตามนี้แล้วก็คือผ่านหมดเลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อะอาจจะเป็นเบอร์โรงแรม หรือเป็นเบอร์ครอบครัว เป็นเบอร์ เพื่อนอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ที่เกาหลีเป็นเบอร์เกาหลีนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะพอเราไปอยู่ที่เกาหลีอะเราต้องส่งผลการตรวจ ATK หลังจากนั้นนะคะ ผ่านเบอร์นี้ แล้วเวลามีอะไรเขาก็จะแจ้งเข้าเบอร์นี้เรานะคะ ใครไปพักที่โรงแรมก็กรอกเบอร์โรงแรมนะ ทุกอย่างต้องกรอกเป็นความจริงนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างของปุ๊กเนี่ยด้วยความที่แต่งงานกับสามีเกาหลีใช่ไหมคะก็คือผล KETA เนี่ยมันก็จะ approve ไวมากประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่บางคนก็ 7 วันอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ทีนี้เรื่อง plan ทริปต้องให้พร้อมนะคะ ตอบคำถามให้ได้ไม่ตะกุกตะกักนะคะ ก็เราไปไหนเราไปทำงานเราไปเที่ยว เราไปเยี่ยมญาติเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ตอบให้ได้ แต่ของปุ๊กเนี่ยเหมือนเราเตรียมเอกสารไปดีมากเลยไปถึงก็ยื่นพาสปอร์ตไม่ได้พูดอะไรเลยนะ จริงๆ ลูกอะใช้พาสปอร์ตไทยนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นว่าเป็นชื่อเกาหลี แล้วก็มีทั้งลูกแล้วก็มีทั้งแม่มาด้วยอะไรเงี้ยก็ เขาก็ไม่ถามอะไรเลย เราอุตส่าห์เตรียมเอกสารไปเยอะมากเลย เพราะว่าพาสปอร์ตที่บุ๊กทำเนี่ย ทำไปเนี่ยเป็นพาสปอร์ตใหม่นะคะ เป็นพาสปอร์ตขาว เป็นเล่มใหม่เลยเพราะว่าเล่มเก่าเนี่ยหมดอายุแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถามอะไรเลยก็ผ่านได้ง่าย ๆเลยนะคะ ส่วน คนถูกส่งกลับเยอะไหม อันเนี้ยต้องบอกว่าตอนที่ปุ๊กไปอะค่ะด้วยความที่คุณแม่นั่งวีลแชร์เพราะเดินไกลๆไม่ค่อยไหวนะคะ ก็จะไม่เห็นเลยว่าใครถูกส่งกลับไหม แล้วก็ใน flight อะค่ะ คนไทยก็ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วน flight ที่ปุ๊กกลับมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเกาหลีค่ะ คนไทยก็ประปราย แล้วพอก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องอะค่ะ ทีนี้ก็เห็นตม.สองคนนะคะ พาคนไทยมาหนึ่งแถว นับได้ก็ประมาณ 20 คนนะคะ 20 คนที่โดนส่งกลับ ตม.เขาก็จะยึดพาสปอร์ตไว้นะคะ แล้วก็ส่งพาสปอร์ตให้กับ ground staff นะคะ แล้วก็เรียกทีละคน หลังจากนั้นเขาก็ยึดพาสปอร์ตไว้เลยนะคะ ก็พอถึงไทยปุ๊บ เจ้าหน้าที่ตม.ไทยอะค่ะ ก็จะเรียกว่าใครที่มาจากเกาหลีแล้วไม่มีพาสปอร์ตบ้างคะ ก็มาต่อแถว แล้วก็ทำเหมือนพวก report อะไรอย่างเงี้ยต่อไป อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาทำอะไรต่อ อันนี้ต้องให้คนที่แบบประสบการณ์นี้มาเล่าจริงๆนะ บางคนก็ดูรู้นะคะว่าคือไปทำงาน แต่บางคนก็เท่าที่เราคิดนะคะ เราก็เอ๊ะ เขาก็ดูไม่เหมือนนะ แต่เบื้องหลังอะไรเงี้ยไม่ทราบนะคะ เพราะว่าดุลยพินิจของตม.นะคะ เป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็เห็นว่าคนโดนส่งกลับเนี่ยมันแบบเยอะเหมือนกันนะ 20 คนอาจจะเป็นจาก flight อื่นๆมารวมกัน แล้วส่งมารวมเป็นกับ flight นี้ flight เดียวเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็คือตอบคำถามให้ได้ว่าคุณมาทำไมช่วงนี้เกาหลีเพิ่งเปิดประเทศนะคะ คุณมาทำอะไร คุณมาทำไม ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะที่จ่ายไปนะคะ ก็มี 1 ค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะไปกลับ 24,000 บาทของเอเชียนาค่ะ แล้วก็ค่าตรวจ ATK ที่ไทยนะคะ คนละ 550 บาทค่ะ และพอไปถึงที่สนามบินนะคะ ก็ค่าตรวจ PCR อีกคนละ 1,500 บาทค่ะ อ๋อ แล้วก็มีค่า KETA ด้วยนะคะ คนละ 300 บาทค่ะ ก็เบ็ดเสร็จประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เกาหลีก็ค่อนข้างร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดแอร์กันเนาะ ก็บรรยากาศก็จะดูแบบเงียบๆเหงาๆนิดนึง ร้านค้าก็แบบว่าเล้งจุ้งกันไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ใครอยากมาก็อยากมาจริงๆก็มาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะรออีกหน่อยให้อากาศมันฉ่ำๆหน่อย รู้สึกคึกคักกว่านี้หน่อย ก็รอสักประมาณตุลาเนาะกำลังสวยเนาะปลายกันยาต้นตุลาเงี้ยนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงก็กำลังสวยเนาะ เปลี่ยนฤดูอะไรเงี้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะ ส่วนใครมีคำถามอะไรที่ปุ๊กอาจจะพลาดไปนะคะ ก็ถามกันเข้ามาได้ หรือว่าใครมีข้อมูลใหม่ๆ ที่จะต้องแก้ไขอะไรก็อัปเดตกันได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลเปลี่ยนบ่อยมากเลย ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กับช่อง Thirada Kang นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย